พรรคการเมืองพรรคเดียวที่ประกาศนโยบายถูกทั้งแผ่นดินครับไฟฟ้าก็ถูก แก๊สหุงต้มก็ถูกปุ๋ยก็ถูก อินเทอร์เน็ตก็ถูกลอตเตอรี่ก็ถูกนะจ๊ะป้าจ๋า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพวกเราในนามของพรรคไทยภักดีครับอย่าลืมนะครับพี่น้องพี่น้องให้ความไว้วางใจพรรคไทยภักดีสิ่งที่พี่น้องจะได้รับคือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาราคาถูกทั้งแผ่นดินนะครับพี่น้องจะได้ค่าไฟฟ้าราคาถูกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนทำได้ วันนี้ค่าไฟฟ้าราคาหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์แต่พรรคไทยภักดีจะทำเหลือหน่วยละสองบาทห้าสิบสตางค์ ค่าแก๊สหุงต้มพี่น้องครับพี่น้องเจอแล้วขณะนี้สี่ร้อยกว่าบาทพรรคไทยภักดีจะทำที่ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อถังครับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรปุ๋ยยูเรียขณะนี้กระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทพรรคไทยภักดีจะทำเพียงกระสอบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง ราคาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครับพี่น้องครับพี่น้องทุกท่านใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซิมอินเทอร์เน็ตจะราคาเหลือเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถ้าพี่น้องให้ความไว้วางใจพรรคไทยภักดี